ทุกคนครับ ผมขอโทษครับ รอบแปดคนสุดท้ายเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายผมแพ้กับไฮแลนด์ครับเพราะอะไรเพราะผมไปจัดทีมอย่างนี้ไงเฮ้ยไม่ใช่ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ นะครับผมกระบองอยู่แถวเดียวกับซุยริวแล้วไฮแลนด์เขาเปิดก่อนเนี่ย ก็เลยแพ้ นะครับผม <laughs> ผมขอโทษจริงๆผมปัดทีมไม่ทันนะครับนะไปดูไปดูคือให้ดูเฉยๆว่าผมจัดทีมอย่างนี้แล้วเขาเกวินไป stun ทั้งสองตัวเนี้ย คือนี่ไงเกวินอยู่แถวเดียวกับกระบองกับซุยริวซุยริวกับกระบองไม่ได้ทำ damage ต่อให้ เฟย่าเปลวไฟ จะล้าง stun ก็ตามแต่เฟย่าเมื่อสูญเสียสิ้นมาลายชีพแล้วก็ติด stun ได้อยู่ดีนะครับผมเดี๋ยวเรากดข้ามอันนี้ไปเราจะไม่สนใจกับอันนี้นะครับแต่เราจะทำตามที่ผมสัญญาไว้นั่นก็คือเอาทีม สอง สามร้อยเก้าสิบล้านเนี่ยสามร้อยเก้าสิบล้าน ไปตี ไปตี กับรอบชิงเขตสิ่งดูแลที่สุดใช่ไหมซึ่งมันเป็นไปได้สูงที่ว่า แต่ไฮแลนด์มันมันไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟผมนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไปตีกับจีน่าวูด <laughs> พลังไม่เกี่ยวกับของเออ ตรงนี้จริงๆฮะโอ้โหเนี่ยไฮแลนด์เนี่ยชนะจีน่าวูดเลยเอาเรื่องไหมล่ะฮะ ไฮแลนด์ชนะจีน่าวูดมานะครับ เออแต่เราจะไปตีจีน่าวูดก่อน ด้วยทีม สองร้อยเก้าสิบล้านที่เราสัญญากันไว้นะครับผมสามร้อยเก้าสิบล้านขออภัยจริงๆทุกคน โอ้โหน่าจะปรับทีมได้เร็วกว่านี้ไม่งั้น เราน่าจะชนะได้นะครับผมแต่เขาเร็วกว่าอันนี้ต้องยอมเขาจริงๆนะครับผมขออภัยจริงๆฮะตรงนี้มา ดวลกับจีน่าวูดกันจีน่าวูดก็จัดเต็มกับคอนี้นะแล้วก็มีอะตอมิกแล้วก็เมลสกาดด้วยนะครับจะรัด turn มานะครับผมมามาดูกัน เออขออภัยจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้คอนเทนต์ด้วยนะครับผมอันนั้นจัดทีมผิดพลาดจริงๆแล้วก็มัวแต่ฝอยไงมัวแต่คุย มัวแต่คุยอะโมโมโมเยอะแยะจัดทีมไม่ทันนะครับผมเออแล้วหมดเวลานะครับผมตรงนี้มา ติดชำนาญบุคยีไปหมดแล้วก็เนี่ยเกรวินครับ ไปครับตรงนี้ครับเตะไปไม่ติด stun ครับเอาละครับตรงนี้ไล่ ulti ครับเสียงความหวังครับ มาครับ จึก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 แปะมาจังหวะนี้แล้วก็ไล่ ulti ลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงเปีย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 ง เปียงไปครับ แรงจะจัดติด stun ไปสองก็ชนชงอีกย่งหนึ่งทีครับ ไปครับ แล้วก็มาครับเคียวคมดาบเพลิงระเบิด สถานโหลกัน ป่าไปตรงนี้อาวุธเฉพาะสามดาวครับไปหวานสองตัวครับตรงนี้แล้วฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลมาจังหวะนี้อีกทีนึงเปียงไป สิบแปดล้านนะไปหวานหมดนะผมเคียวดาบเพลิงครับสวนคืนกลับมาอาวุธเฉพาะสามดาวสุดหล่อเท่แล้วจีน่าวูดนี่ เฟย่าเปลวไฟของเขาห้าดาวม่วงด้วยแล้วนะครับผมตรงนี้โอ้โหเสียงความหวังครับ ป่ามาตรงนี้ครับปะชึด ประชึดมาครับวิชาดาบแสงดาบประกายแสงเปีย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 งมารับแรงกระแทกไหวอยู่ครับตรงนี้ยืนได้ทุกตัวครับโจจงอิคิยงครับหมัดมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตครับซึ่งเบลสกาติดอมตะอยู่ครับตรงนี้ครับต้องไปแถวหลังเยอะๆครับแถวหลังเยอะๆครับแถวหลังเยอะๆครับแถวหลังเยอะๆตรงนี้ยังไม่ไปครับตรงนี้เสียงความหวังมาต่อครับ damage จากซุยริวนี่บอกเลยว่าโหดจัดๆจริงๆฮะเออจีน่าบอกฉันอีกแล้วเหรอเออ ป่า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  ป่าไปติด stun ครับแถวหลังครับสวยงามจัดๆครับตรงนี้ครับตรงจงอิคิยงครับโอ้โหมาครับ ตรงนี้ แล้วก็มาต่อครับเคียวคมดาบเพลิงระเบิดสถานโลกัน ไปยังมา สิบล้านฮะ โอ้โหสิบล้านหรือร้อยล้านวะมาเคียวคมดาบเพลิงครับมาอีกไทยอีกทีหนึ่งเฮ้ย damage แรงนะ damage ค่อนข้างรุนแรงครับตรงนี้ครับติดชำนาญ ชำนาญเผาไหม้ครับแล้วก็วิชาดาบแสงดาบประกายแสงปาดมาอีกทีหนึ่งตรงนี้ติดชำนาญบทขยี้ครับทั้งตาทั้งทีมครับเสียงความหวังมาครับ จึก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 เปียมาฮิวเพื่อนร่วมทีมครับ ตรงนี้ครับเข้าสู่รอบของเรากันบ้างครับ คมเขี้ยวดาบเพลิงระเบิดสถานโลกันนะตรงนี้ปาดไปก็เมลสกาก็ติดอมตะอีกรอบนึงครับ แล้วก็มาครับเข้าสู่ turn ของอะตอมิกกับวิชาดาบแสงดาบประกายแสงเปีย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 ง แรงเกินครับ โอ้โหเฟย่าเปลวไฟถึงก็ติดโล่ครับแล้วคงเขี้ยว เพลิงดาบมาอีกแล้วตรงนี้ โอ้โหสถานโลกันนะ โอ้โหนี่ฮะเกรวินติดโล่ครับ โอ้โหหนักครับ หนักครับตรงนี้หนักจัดๆฮะ หนักจัดๆครับโอ้โหไปหวานแล้วครับ เฟย่าเปลวไฟไปหวานแล้วครับตรงนี้ เสียงความหวังยัดมาอีกทีหนึ่งอืม มาครับ ถึงทาวเธอของโบลอยกับปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลนะครับ วีเปียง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 ไป ยังไม่มีใครไปหวั่นนะตรงนี้แล้วก็เมลสักกาครับขอทุบทิ้งแตกสลายครับ กางเขนมาตรงนี้ รับแรงให้ได้ไหวอยู่ครับเอาละครับโดนคมดาบทะลวงไปแล้วก็ วรชาครับฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับโอ้โหนี่คิงจะไปหวั่นเลยหรือเปล่าครับ คิงติดโล่ไปแล้วครับตรงนี้ครับคิงโล่หายแล้วก็เสียงความหวังมาครับสำหรับคิงครับ จีน่าบูธครับประชึดมา มาครับมาต่อครับใน turn ที่สองครับแล้วก็ลัด turn มาครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงจากอะตอมิกยูอาร์ฝั่งจีน่าวูดป่ามาแล้วจุดๆนี้ยังรับแรงไทยได้ดีอยู่ฮะแล้วก็ลูกเตะทอร์นาโดโหใหญ่จริงก็ปาดไปน่าจะติด stun คู่หรือเปล่านะตรงนี้ติด stun ก็ตัวเดียวครับแล้วก็มาครับเสียงความหวังกับไล่ ulti มาแบบเบิ่มๆแบบเบิ่มๆปาชึด ปาชึด ปาชื่อต่อครับลูกเตะทอร์นาโดครับเตะมาตรงนี้ stun ไปเลยฮะ stun ไปเลยฮะไม่ต้องเล่นนะ มาครับโทโทอิยงใส่แถวหลังครับสวยงามจัดๆครับตรงนี้ครับติดกระดูกทองสามตัวพร้อมกับฟาดกันหนำซัมเมอร์เซลครับบอกเลยว่าคิงน่าจะไปหวานแน่นอนหรือเปล่าฮะคิงติดโล่อีกทีหนึ่งครับแล้วเคียวดาบเพลิงระเบิดสถานโลกันมาอีกทีหนึ่ง ไปยังมารับแรงกระแทกให้ไหวครับให้ไหวครับตรงนี้วิชาดาบแสงดาวยัดหน้าเลยโอ้โหหนักจัดหนักจัดหนักจัดจัดหนักจัดจัดตรงนี้ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับ หลอดเลือดสีขาวของเรายังเยอะอยู่แล้วเสียงความหวังมานะจุดๆนี้ ปาชึด ปาชึดไป แล้วก็มาครับทงทงฮิยงครับมันก็เหินนภาฟ้าลิขิตขอแบบแถวหลังเยอะๆขอแถวหลังเยอะๆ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 โอ้โหบอกเลยไปหวันสองตัวครับเหลือเฟย่าเปลวไฟอยู่แถวหลังอยู่ตัวเดียวแล้วคมเขี้ยวเพลิงดาบระเบิดมาตรงนี้ครับ โอ้โหมาครับรับแรงกระแทกให้ไหวครับตรงนี้ แล้วก็มาอีกทีนึงโคเซโคโคโฮครับระเบิดคำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลยัดหน้าไปนะจุดๆนี้เปียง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 ไป แรงจัดจัดฮะ แรงจัดจัดโดนดาบทะลวงมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ทุบดิงแต่สลายครับเมลสกาดนี่ตัวจริงๆมันตัวแก้ทางซุยริวได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นอมตะอยู่แถวหน้านั่นเองนะครับถ้าทงทงคิโยงมาหลายๆทีก็รับแรงแทกไหวอยู่แล้วครับตรงนี้ก็เหลือแค่ เอ่อ เฟย่าเปลวไฟครับที่ยืนอยู่แถวหลังครับเป็นเมลสกัดรับแรงกระแทกอยู่แถวหน้าครับตรงนี้ลีเลือดขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วแน่นอนครับลูกเตะทอร์นาโดครับตรงนี้ครับ stun ใส่ เมลสกัดครับเรียบร้อยครับติด stun กันไปแล้วก็ไปกันต่อครับเสียงความหวังครับ ยานมาตรงนี้ปาชึด ไป แล้วก็ลูกเตะทอร์นาโดย้ายมาต่อครับโอ้โห ไม่ได้แลนตีไปแถวหลังครับยังใส่แถวหน้าอยู่ครับ ก็บอกเลยว่าเมลสกัดก็เดี๋ยวลงเอาแล้วเรียบร้อยเลยฮะได้ได้ ulti แถวหลังครับตรงนี้เป็นเมลเป็นเฟย่าเปลวไฟครับที่ไปหวันก่อนครับแล้วเหลือแค่เมลสกัดยืนอยู่เหงาๆตัวเดียวข้างหน้าครับแล้วทั้งติด stun ทั้งติดทนายบกยีแล้วก็เสียงความหวังมาแน่นอนครับว่าตรงนี้ก็พี่บัตก็น่าจะได้ เอาชนะไปครับเพราะว่าหมดแล้วครับตรงนี้ครับไม่เหลือตัวแล้วครับแล้วก็ยังมีอมตะอยู่ด้วยครับ โอ้ยังมีอมตะอยู่ครับตรงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลากดข้ามเลยดีกว่าผมว่าน่าจะเรียบร้อยครับตรงนี้ น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าติด stun อยู่ด้วยนะครับผมโอเคมาดูกัน damage ครับใครทำเยอะที่สุดแน่นอนเป็นซุยริวก็ทำ damage ไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชียวครับสำหรับ ทีมนี้ครับสามร้อยเก้าสิบล้านครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ถ้าถูกใจยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ